งาดำตอนที่5จากชุดนวนิยายล่องไพรโดย น้อยอินทนนท์ ผาเยตอง ความเดิมจากตอนที่แล้ว นั่นสินาย ตาเกิลสงสัยตั้งแต่ออกจากป่าใหญ่แล้วล่ะ ว่าห้วยลำเนี้ยวกลงใต้ และไอ้ที่กำลังอยู่กันเนี่ยเป็นขอบบึงใหญ่ที่ไหนสักแห่งหนึ่ง เราเหลียวดูทิวเขาที่แวดล้อมอยู่รอบกายเรา ไม่มีอะไรเลยที่จะบอกให้เรารู้ว่าขณะนั้นเรากำลังอยู่ที่ไหน สายตาของเรา แลกวาดไปตามยอดไม้ในป่าทั้งขวาและซ้าย ไม่มีอะไรเลยจะบอกให้รู้ว่าครั้งหนึ่งเราเคยผ่านมันมาแล้ว ตะเกิลโคลงศีรษะส่ายหน้าอย่างอ่อนใจ พึมพำไม่หยุดปาก เอ้ย ตะเกิลอยากให้ฝนตกหนักจังเลยนาย อยากให้น้ำป่ามาอีกมันจะได้พัดตะเกิลกับนายไปถึงที่เก่า เฮ้ยแล้วเราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย ตะเกิลงงไปหมดแล้ว ข้าพเจ้าเองก็ท้อใจไม่น้อยไปกว่าตะเกิล แต่ในการหลงทาง ความใจเย็นเป็นสิ่งหนึ่งซึ่งคนเราจะขาดเสียไม่ได้ ข้าพเจ้าชวนแกถอยกลับมายังที่ดอนซึ่งดินแห้ง นั่งลงและก็พยายามวาดภาพถึงเส้นทางที่เราผ่านมาอีก ในที่สุดก็ตกลงใจหันไปบอกตะเกิลว่า ตะเกิลไม่มีอะไรดีกว่าเราย้อนกลับไปตั้งต้นจากที่เดิมใหม่ คราวนี้ พยายามอย่าให้ห่างลำห้วยได้เลยนะ อย่างไรเสียก็ต้องรู้ว่ามันแยกกันที่ตรงไหน ตะเกิลได้ฟังก็ส่ายหน้าอีก ขืนกลับไปกลับมาก็ค่ำพอดีนาย ต้องค้างอยู่ในป่านี่เอง ตะเกิลไม่ชอบงูจงอาง ตะเกิลไม่ชอบไอ้งาดำ ค่ำลงคืนไหนตะเกิลชอบแต่ยายนาย แล้วมันจะดีนะนายหากย้อนกลับไปทางเดิมนะ แกชำเลืองไปรอบๆตัวอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็หยุดนิ่งเหมือนนึกอะไรขึ้นมาได้ นาย ตะเกิลจำได้นะนาย ว่าตาของตะเกิลเคยบอกว่าใครหลงป่ามีด่านช้าง คนนั้นอย่าได้เกิดมาเป็นคนเลย ตะเกิลเป็นหลานของตา ขออย่าให้ตะเกิลเป็นหมาไปได้ ตะเกิลจะบอกให้ฟังว่าจะทำยังไง นายคอยตะเกิลอยู่ตรงนี้ก่อน ตะเกิลจะตรวจดู ว่าด่านช้างทางนี้ไปออกที่ไหน ดีตะเกิล ถ้าบึงตื้นมันก็คงข้ามไปเท่านั้นเอง ข้าพเจ้าบอก ดีสินาย เราจะได้ข้ามตามมันไป ตะเกิลน่ะกลัวตกน้ำตาย อายมัจฉาเหมือนกันนะ แต่นายไปถึงไหนตะเกิลก็ไปถึงนั่น ด่านช้างหนึ่งจะพาไปอีกด่านช้างหนึ่ง ถึงไม่พบพระสอูกับนายทหารเรือง ก็คงจะเจอหมู่บ้านนั่นแหละ บางทีก็อาจจะถามหาทาง กลับไปยังแคมป์ของเราก็ได้นะนาย แกฝากย่ามหลังใบนั้นและมันเลเคอร์ 6.5 ไว้กับข้าพเจ้า มีแต่มีดซุยเล่มเดียวติดกายเพื่อความสะดวกในการลุยน้ำมุดไปตามอุโมงค์ในป่าอ้อ ต่อมาไม่ถึงอึดใจ ร่างของตะเกิลก็ลับหายไปในฉากสีเขียวอันหนาทึบ ข้าพเจ้านั่งอยู่เงียบๆคนเดียว เหลียวดูภูมิประเทศรอบกาย และเงยหน้าขึ้นดูตะวันซึ่งบ่ายคล้อยแล้ว ก็อดคิดไม่ได้ว่า ความหวังที่จะกลับไปถึงที่ตั้งแคมป์ในวันนั้น เห็นจะหมดหวังแน่นอน ขณะนั้นแม้ว่าจะอยู่ในที่ลุ่มและข้างบึงใหญ่ แต่ลมที่สงบนิ่ง และแสงแดดที่แผดกล้าลงมา ทำให้อากาศเต็มไปด้วยความอบอ้าวอย่างน่าอึดอัดใจ ฉะนั้น ทันใดที่ลมโชยพัดมาจึงถอนใจด้วยความโล่งอก แต่พร้อมๆกันนั่นเอง ก็อดนิ่งตัวตรงไม่ได้ เพราะกลิ่นสาบที่ระคนปนมากับกลิ่นละอองของใบอ้อและหญ้าเน่า ข้าพเจ้าจำได้ทันทีว่ามันเป็นกลิ่นอะไร รีบผลุดทะลึ่งขึ้นยืนเพื่อจะร้องเตือนให้ตะเกิลระมัดระวังตัว ก็พอดีได้ยินเสียงแกร้องแหลมด้วยความตกใจ ในขณะเดียวกัน ป่าอ้อตรงนั้น ห่างจากข้าพเจ้าออกไปไม่เกินเส้นเศษก็ลู่ล้มลง พร้อมกับเสียงน้ำแตกกระจาย เหมือนถูกตีด้วยท่อหรือพายเต็มแรง เสียงร้องของตะเกิลสลับกับเสียงน้ำแตกกระจาย เสียงต้นอ้อหักและเสียงโอกเหมือนวัวถูกทุบหัว ดังอยู่ครู่ใหญ่ๆ ข้าพเจ้าจึงได้ยินเสียงสำลักน้ำของตะเกิลเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่แกจะเงียบหายไป อีกอึดใจต่อมาจึงได้ยินเสียงตะเกิลร้องขึ้นแหบๆว่า นายช่วยตะเกิลด้วยนาย นาย ข้าพเจ้าทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างที่ถืออยู่ เพ่นพลุงไปตามทางด่านอันลุ่มน้ำโดยเร็ว ด้วยอารามตกใจข้าพเจ้ารู้ตั้งแต่ได้กลิ่นสาบนั้นแล้ว ว่าตะเกิลกำลังเผชิญหน้ากับอะไรอยู่ ถึงกระนั้นทั้งเนื้อทั้งตัวข้าพเจ้าก็มีเพียงปืนสั้นกระบอกเดียวเป็นอาวุธ ลุยน้ำตามทางด่านลึกไปได้ไม่ถึง100 เมตรดี ภาพที่ปรากฏอยู่ต่อหน้านั้น ทำให้ข้าพเจ้าใจหายวาบ เมื่อคิดว่าอาจจะมาถึงช้าไป ในกลางแปลงป่าอ้อและกอพง ซึ่งโล่งและราบไปจากการฟาดหางของมัน จระเข้ยักษ์ตัวนั้น คาบแขนข้างหนึ่งของตะเกิลไว้ พยายามจะลากแกไปสู่น้ำลึกจนอย่างไม่ถึงเพื่อกดให้ตะเกิลจมน้ำตาย ในขณะเดียวกัน กะเหรี่ยงชราแก่นแก้วก็พยายามอย่างยิ่งที่จะรักษาชีวิตของแกไว้ ขาอันเล็กและเกร็งทั้งคู่ของแกรัดลำตัวมันแน่น มือข้างที่ว่างเปล่าตะกายในตาอันหยีของมันจนเลือดทะลักออกมาปนกับน้ำแดงฉาน ตะเกิลคงจะพยายามแก้ไขอยู่นาน ผลัดกันพลิกคว่ำผลัดกันพลิกหงายอยู่ในป่าอ้อนั้น จนกระทั่งเห็นว่าจะต้านทานกำลังอันมหาศาลของคู่ต่อสู้ไม่ได้ จึงร้องขอความช่วยเหลือจากข้าพเจ้า ตลอดลำตัวอันยาวไม่ต่ำกว่า2 วาของมัน จุดเดียวที่ข้าพเจ้าจะสังหารจระเข้ตัวนั้นได้แน่นอนและก็ทันที ก็อยู่ที่คอต่อ แต่ตะเกิลก็กำลังกอดบัญแจอยู่ตรงนั้น อีกจุดหนึ่งระหว่างตาทั้งคู่เล่า ก็มีตะเกิลเป็นเป้าร่วมอยู่ด้วยยังแยกไม่ออกว่าตรงไหนเป็นจระเข้ตรงไหนเป็นตะเกิลเช่นเดียวกัน เมื่อหมดที่เลือกเช่นนั้นข้าพเจ้าจึงตรงลงเสียงที่ไขสันหลังของมันซึ่งห่างจากตะเกิลและลั่นไกออกไปอย่างระมัดระวังพร้อมๆกับเสียงปังของปืน แทนที่จระเข้ยักษ์จะหยุดนิ่ง มันกลับอาละวาดใหญ่พลิกตัวพาตะเกิลจมน้ำ มุดดำไประหว่างป่าอ้อ แต่ก็โผล่ขึ้นอีก เสียงโอ้งเหมือนโคที่ถูกทุบหัวยังคงดังต่อไป ข้าพเจ้ามองเห็นในตาอันเหลือกลาน บอกความหมดหวังของตะเกิล และได้ยินเสียงสำลักน้ำของแกแล้วก็สงสาร จนหมดความหวาดกลัว หรือหวั่นเกรงใดๆต่อไปอีก พยายามลุยน้ำเข้าไปจนใกล้จ่อปากกระบอกปืนสั้นเล็งในระยะเผาขนลั่นจนเหลือแต่นัดสุดท้าย แต่ไม่ได้ผลดีขึ้นแต่อย่างใด นอกจากจะไปทรมานให้ตะเกิล ถูกจระเข้ตัวนั้นฟัดและฟาดจนอ่อนปวกเปียกไปทั้งตัว มือที่จิกลูกตานั้นคลาย ขาที่รัดลำตัวไว้ก็หลุด ในตาที่ยังลืมได้ปริบๆเท่านั้น ที่แสดงว่าแกยังมีชีวิตอยู่ ข้าพเจ้าตะโกนกรอกเข้าไปในหูของแก พร้อมๆกับลั่นกระสุนนัดนั้น โดยจ่อปากกระบอกเข้าตรงหัวใจของจระเข้ มีดซุยตะเกิลเก็บมันไว้ทำไมมีดซุยอะ กระสุนปืนนัดนั้นเพียงแต่จะทำให้การทรมานของตะเกิลตั้งต้นใหม่พร้อมด้วยเสียงโอ้ของมัน จระเข้ยักษ์ตัวนั้นสะบัดหางพลิกตัวกระเสือกกระสนพาตะเกิลจมน้ำดำผลุบดำโผล่ต่อไป ในขณะเดียวกัน ข้าพเจ้าก็สังเกตเห็นด้วยว่า ความเคลื่อนไหวของมันช้าลงไปทุกที จนในที่สุดก็หยุดสนิท พร้อมกับร่างอันแน่นิ่งของตาเกิล ซึ่งข้าพเจ้าคิดด้วยความเสียววาบเข้าใจว่าตายแล้ว นอนอยู่บนหลังจระเข้ตัวนั้น กระทั่งบุกเข้าไปใกล้ และยกศีรษะของตาเกิลขึ้น จึงเห็นในตาแจ๋วแหววของแกเลื่อมปริบๆอยู่และถอนหายใจแรง จอดแล้วล่ะลงมาเถอะตาเกิล ข้าพเจ้าบอก กะเหรี่ยงชรามองดูข้าพเจ้า แล้วก็กลับไปมองแขนของแกที่อยู่ในปากจระเข้ พูดไม่ออกได้แต่กรอกหน้า ข้าพเจ้าพยายามงัดอย่างสุดกำลัง งัดอยู่พักใหญ่ๆ จึงช่วยดึงเอาแขนข้างนั้นออกมาได้ ก็นับว่าเป็นคราวเคราะห์ดี ที่แขนตะเกิลเสือกเข้าไปขัดอยู่ที่โคนขากรรไกรของมัน ฉะนั้นนอกจากรอยแผลตื้นๆแล้ว จึงไม่มีบาดเจ็บสาหัสอะไร ในขณะที่แกชักมือขวา ออกมาจากใต้คอจระเข้นั่นเอง ข้าพเจ้าก็เข้าใจสาเหตุ ที่ทำให้จระเข้ตัวนั้นหยุดเคลื่อนไหว ใบมีดซุยที่แดงฉานไปด้วยโลหิต ตัดถึงคอต่อของมัน ได้การเด็ดขาดกว่ากระสุนปืนสั้นทั้ง6นัดของข้าพเจ้า ซึ่งเพียงแต่ไปตุงที่หนังอยู่ หรือทะลุเปล่าเท่านั้น ทันใดที่มีแรงพอพูดได้ สิ่งแรกที่ตะเกิลเอ่ยขึ้นก่อนก็คือหางของมัน บ้องตันนาย ไม่มีเหล้าไม่มีลาบไม่เป็นไร ย่างไฟหรือกินดิบๆก็ได้นายยอมเหม็นคาวเอา เราช่วยกันหั่นท่อนหางจระเข้ตัวนั้น แล้วช่วยกันลากมาขึ้นตลิ่งตอนที่แห้ง จัดแจงก่อไฟยกหางขึ้นเผา โอ้ยอร่อยละนาย ว่าแต่นาย ทำพยาบาลให้ตะเกิลมั่งสิ เลือดตะเกิลออกตะเกิลจะเป็นลม ระหว่างที่ข้าพเจ้ากระทำปฐมพยาบาลแขนตะเกิลอยู่นั่นเอง เสียงปืนก็ดังก้องมาแต่ไกล ในชั้นแรกฟังกันไม่ถนัดนัก ต่อได้ยินอีก2 นัด ตะเกิลก็ผลุดลุกขึ้นยืนทันที คงเป็นพวกเรานาย แต่ไม่รู้ว่าเสียงมาจากฝั่งโน้นหรือฟากนี้แน่นะ ก็ให้สัญญาณเข้าไปตะเกิล จะได้รู้ว่าเราอยู่ที่นี่กัน ตะเกิลหยิบมันเลเคอร์ของแก ลั่นกระสุนขึ้นไปบนฟ้า3 ครั้ง คราวนี้เสียงปืนที่ยิงตอบบอกว่ามาจากฝั่งตรงข้ามแน่ ใครก็ตามที่อยู่ชายบึงข้างโน้น อย่างไรเสีย ก็คงจะเห็นควันที่เราก่อไฟและข้ามมาสมทบได้ซึ่งก็เป็นความจริง ในชั่วโมงต่อมา ข้าพเจ้าได้ยินเสียงกูจำได้ว่าเป็นเสียงของพระสอู ก็ให้ตาเกิลกูต่อไป อยู่ทางนี้พวกเรา ภายในเวลาไม่ช้าไม่นาน แพไม้ไผ่ที่ผูกใช้โดยสาร ก็พาร้อยเอกเรืองพระสอูและกะเหรี่ยงลูกหาบอีก3 คนแหวกป่าอ้อเข้ามาถึงฝั่งที่เราก่อไฟย่างจระเข้อยู่ ทุกคนรู้สึกเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ที่ได้พบกันอีก ข้าพเจ้าเล่าถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้ว จนกระทั่งถึงการเผชิญกับจระเข้ยักษ์ ซึ่งเรากำลังย่างหางของมันอยู่ พระสอูนิ่งฟังด้วยกริยาอันสงบ เมื่อข้าพเจ้าเล่าจบจึงเอ่ยขึ้นว่า นายว่าไอ้งาดำมาติดน้ำอยู่บนจอมปลวกใกล้ๆนาย ทำไมถึงได้แน่ใจว่าเป็นไอ้งาดำ เห็นตัวหรือว่ารอยตีนน่ะนาย รอยตีนข้าพเจ้าตอบ มันเป็นรอยตีนเดียวกับที่พระสอูพาพวกเราไปดูเมื่อวานน่ะ งั้นก็ไอ้งาดำนาย พระสอูรู้ดีว่านายตามช้างมาหลายปี ไม่มีใครในป่าล่างจะไม่รู้จักนาย ประหลาดใจก็แต่ว่าทำไม มันยังป้วนเปี้ยนอยู่ในหุบนี้อีก เรื่องเนี้ยบางทีอาจจะถูกน้ำพัดลงมาจากตอนบน หรือบางทีเห็นฝนมา มันจะย้อนลงไปหาทุ่งทางป่าล่างกระมัง พระสอูได้ฟังก็สั่นศีรษะ เขาหันไปหาร้อยเอกเรืองเหมือนจะขอร้องให้อธิบาย ถามนายทหารดู เดี๋ยวจะหาว่าพระสอูพูดมากไม่เข้าเรื่องนาย คือพระสอูแกหมายความว่าหน้าฝน ก็มักจะขับช้างป่าบน ลงไปป่าล่างด่านเรานั่นแหละ กลับเป็นฤดูที่ไอ้งาดำชอบอยู่บนป่าเนี่ย ตั้งแต่เราถูกน้ำป่าพัดแคมป์ทลายพลัดกันไปคนละทางสองทาง ผมกับพระสอูกับกะเหรี่ยงลูกหาบ ก็เลียบตามลำห้วยลงมาเพื่อหาคนกับตาเกิล ตลอดทางที่เราผ่านด่านช้างนั้นไม่ถ้วนเลย แต่ไม่ยักกะเจอรอยไอ้งาดำปะปนอยู่เลย จึงเป็นที่น่าประหลาดใจคุณศักดิ์นี่คุณกับพระสอูคิดบ้างหรือเปล่าไม่เคยร่วมด่านกับช้างโขลงใดตัวใด เมื่อวานกินโป่งแล้วก็ปีนขึ้นเขาใหญ่ วันนี้เราตามมันไปได้พักเดียวรอยก็ขึ้นเขาชันอีก พระสอูได้ฟังก็เข้าใจ เขาพยักหน้าช้าๆตอบด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความครุ่นคิดว่า ถูกอย่างนายว่าทีเดียว ไอ้งาดำ ไม่เคยเดินร่วมด่านกับใคร ทำไมพระสอูถึงลืมข้อนี้ไปได้นะ พระสอูว่าข้ามไปรวมกันฝั่งโน้นเถอะนาย ถึงไม่มีอะไรเหลือ กินเนื้อกระป๋องกับขนมปังแทนข้าวไปสักมือสองมือกันแล้วกันนาย จากเรื่องที่ร้อยเอกเรืองและพระสอูเล่า ทั้งแคมป์และเสบียงอาหาร ตลอดจนสัมภาระของเราถูกน้ำพัดกระจัดกระจายไปคนละทาง แต่ก็ยังนับว่าเคราะห์ดี นอกจากเสบียงกรังที่เสียได้หรือละลายน้ำ พวกกุลีลูกหาบอุตส่าห์ติดตามเอาคืนมาเกือบหมด ขณะที่นั่งล้อมวงอยู่รอบกองไฟบนเนินสูงเหนือขอบบึงอันใหญ่และยาวเหยียดสุดลูกหูลูกตาอยู่ด้วยกันในเย็นวันนั้น ข้าพเจ้าอดรู้สึกไม่ได้ว่าเหมือนกำลังนั่งอยู่ในใจกลางกาลทวีปหรือที่หนึ่งที่ใด ซึ่งไม่ใช่ภูมิประเทศอันติดกับเขตแดนไทย มองออกไปทางไหนจะแลเห็นแต่ทิวเขาเขียวครึ้มทาบอยู่กับขอบฟ้าสีคราม ท่ามกลางวงล้อมของเขาเหล่านั้น คือแถบสีเขียวขจีของป่าอ้อกอพง ปกคลุมไปด้วยสีขาว เหมือนปุยฝ้ายของดอกเหลาอยู่เบื้องบน จนกระทั่งบนพื้นน้ำสีมรกตของบึงซึ่งใหญ่ไม่ต่ำกว่าทะเลสาบเป็นประกายวาววับอยู่กลางแสงแดดที่จวนจะลับขอบฟ้า บึงนั้นคดเคี้ยวไปมา จนกระทั่งลับตาไปในระหว่างหน้าผาสูงทางทิศเหนือแลเห็นอยู่ลิบๆตาเกิลซึ่งง่วนอยู่กับการหยิบเนื้อหางจระเข้ย่างเข้าปาก มองลงไปดูบึงนั้นพลางพึมพำขึ้นว่า ถ้าอยู่กันนานไปสัก2 ปีนะนาย ตะเข้บึงเนี้ยเป็นหมดตะเกิลแน่เลยใช่เหรอตา อยู่ที่นี่นานไปสักปีนะ พระสอูว่าบางทีจะไม่มีใครเหลือกลับไปเลยก็ได้นะ เอ้าทำไมล่ะพระสอู ข้าพเจ้าถามด้วยความสนเท่ ก็ไม่มีใครอยู่ที่นี่ได้นานเกิน7 วันเลยนาย เจ้าที่แรง หลายปีมาแล้วพวกชาวบ้านพระสอู พากันมาตั้งปางทำปลาอยู่ที่เนี่ย5 ถึง 6 คน ก็หายไปจนเดี๋ยวนี้ หาซากผีหรืออะไรไม่ได้เลย ไม่รู้ว่ามันหายไปไหนหมด จระเข้ไม่ขมั่มเข้าไปหมดแล้วหรือพระสอู ร้อยเอกเรืองแทรกขึ้น ไม่มีใครสามารถให้คำอธิบายแก่ปริศนาข้อนั้นได้ พระสอูสายหน้าต่อไป ในตาของเขาเลื่อนลอย ขณะที่มองดูท้องน้ำในบึงหรือทะเลสาบซึ่งเหยียดยาวไปสุดสายตา ครั้นแล้วก็เงยหน้าขึ้นยกมือชี้ไปที่เขาลูกหนึ่งข้างหน้า สีขาวของหน้าผาปรากฏชัดอยู่ท่ามกลางแสงแดดซึ่งสาดข้ามช่องเขามาจากทิศตรงกันข้าม เสียงที่พูดช้าๆแต่ชัดเจนและเต็มไปด้วยความครุ่นคิด พรุ่งนี้ พระสอูพานายไปที่นั่นเราจะได้รู้กัน ว่าจะข้ามเขาไปในเมืองลับแลได้อย่างไร ทุกคนได้ฟังก็หันไปดูอย่างอัศจรรย์ใจ ร้องขึ้นพร้อมกันว่า เมืองลับแล พระสอูจำเขาลูกนั้นได้ คราวแรกพระสอูเข้าทางด้านเหนือ ลงถ้ำคลำทางไปอย่างไรไม่รู้ จู่ๆก็ไปโผล่ขึ้นในท้ายเมืองนั้น คราวต่อมาตามไอ้งาดำไป พยายามหาทางข้ามเท่าไรก็หาไม่เจอหรือทางที่ไอ้งาดำเดินเลย คิดคิดดูก็เกือบเป็นสิ่งสุดวิสัย เราอุตส่าห์พยายามตรากตรำลำบากเหนื่อยยากแทบล้มประดาตายในการติดตามไอ้งาดำ และแสวงหาทางเข้าเมืองลับแล แต่ขณะที่คิดกันว่ามันอยู่อีกไกลแสนไกล ในที่สุดก็กลับปรากฏว่า แลเห็นรำไรอยู่ข้างหน้านั่นเอง โดยพระสอูไม่ได้ระแคะระคายให้รู้ล่วงหน้าเลย ข้าพเจ้าหันไปชำเลืองดูสีหน้าอันเฉยของร้อยเอกเรืองอย่างสงสัย และเขาก็ดูเหมือนจะรู้ความหมาย เพราะสั่นศีรษะโดยไม่พูดจาอะไร จนกระทั่งพระสอูลุกขึ้นและลงไปตักน้ำที่ขอบบึงจึงกระซิบบอกเบาๆเปล่า คราวก่อนพระสอูไม่ได้พาผมมาทางนี้คุณศักดิ์ แต่บางที ทางเข้าเมืองลับแลจะมีอยู่หลายทางกระมัง ใจเย็นๆไว้ก่อนนะคุณศักดิ์เดี๋ยวค่อยดูเขาต่อไป แต่ทำไมมันดูบังเอิญไปเสียทุกอย่างล่ะคุณเรือง นับแต่ออกเดินทางนะบังเอิญหลงเข้าไปอยู่ในถ้ำ ซึ่งพระสอูจำได้ว่าเป็นที่อาศัยของกะเหรี่ยงหนุ่มสองพี่น้องนั้นน่ะ บังเอิญพระสอูก็พาเราไปเจอรอยไอ้งาดำ บังเอิญน้ำป่าพัดพาเรามาตกอยู่ที่บึงประหลาดเนี่ย และทีเนี้ย พระสอูก็บังเอิญเกิดจำขึ้นมาได้ ว่ายอดเขาใหญ่ที่ตระหง่านอยู่ข้างหน้าเราอะเป็นประตูไปสู่เมืองลับแล ผมยังไม่แน่ใจเลยว่าพรุ่งนี้พระสอู จะบังเอิญพาเราไปพบอะไรอีกบ้างอะคุณเรือง แต่บังเอิญมันจะเป็นนิมิตดีเสมอไม่ใช่หรือคุณศักดิ์ในการเดินทางอย่างเนี้ย บางทีมันก็อาจจะเป็นลางร้าย เอาอะไรไม่ค่อยได้หรอกคุณเรือง เมื่อคนเราอยู่ในป่าดงแบบเนี้ย ขณะนั้นเองพระสอูก็หันกลับมา สีหน้าของเขาแสดงถึงความตื่นเต้นยินดี รู้ไหมนาย น้ำกำลังไหลลงไปทางผาเยตองที่เรามองดูกันนั่นไงล่ะนาย ถ้าไม่มีฝนซ้ำมาอีกและน้ำคงไหลลงไปเรื่อยอย่างเงี้ยอย่างช้าพรุ่งนี้เย็นหรือมะรืนเช้าก็คงถึงที่หมายนาย ร้อยเอกเรืองและข้าพเจ้ามองดูหน้ากันด้วยความประหลาดใจ เมื่อเราข้ามแพมาตอนบ่ายนี้เอง น้ำในบึงกำลังไหลขึ้น เหตุไฉนภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง มันจะกลับไหลลงไปได้ พระสอูให้คำอธิบายในความข้องใจของเราข้อนี้ว่า บึงเนี้ยอยู่ในที่สูงระหว่างเขาล้อมรอบละนาย หลายห้วยก็ไหลลงสู่ที่เนี่ย แต่หลายห้วยก็ไหลออกไป นายกะตะเกิลน่ะ ถูกน้ำป่าพัดตามห้วยข้างแคมป์ที่เราพักลงมาทางเนี้ย แล้วกระแสน้ำก็พัดขึ้นไปตามห้วยอีกลำหนึ่ง ส่วนพระสอูกับนายทหารเรืองและพวกลูกหาบ กลับถูกน้ำพัดไปอีกทาง เราถึงมาอยู่คนละฝั่งบึง เวลาฝนตกมากน้ำหลากลงมาตามห้วยใหญ่ ตามห้วยใหญ่ น้ำใน เวลาฝนตกมากน้ำหลากลงมาตามห้วยใหญ่ น้ำในบึงจะต้องไหลขึ้นเหนือ แต่เมื่อเวลาล่วงไปและน้ำเริ่มลด มันก็ไหลลงทางใต้ไงนาย งั้นน้ำมันออกไปที่ไหนพระสอู ร้อยเอกเรืองถาม ไม่มีใครรู้ว่ามันออกที่ไหน และก็ไม่มีใครรู้เลย ว่ามันมีทางออกหรือเปล่าด้วยซ้ำไป ตะเกิ้ลยักไหล อ๋อ บึงนี่เหมือนกระทะใหญ่ และก็เหมือนพวงมาลัยลอยไปก็ลอยมา คืนนั้นเราต้องผลัดกันลุกขึ้นสุมไฟเพราะอากาศเย็นจัดและยุงชุม ราวๆตีสองขณะที่ข้าพเจ้านั่งอังมือซึ่งชาจนรู้สึกเกือบจะไม่ใช่มือของตนอยู่นั่นเอง เสียงช้างร้องออกมาจากฝั่งบึงตรงข้าม 2-3 ครั้ง และทุกสิ่งทุกอย่างก็เงียบสงัด นอกจากช้าๆนานๆจะได้ยินเสียงแกรกรากอยู่ในป่าอ้อกอพง ขณะที่จระเข้ตัวหนึ่งตัวใดกำลังคลานลงน้ำ และเสียงนกกุ๊กที่ร้องอยู่เป็นระยะระยะ ขณะที่ข้าพเจ้าคลานกลับเข้าไปในผ้าบลังเกต กำลังจะวางศีรษะลงกับย่ามหลังซึ่งใช้ต่างหมอน ก็ต้องหยุดชะงักและลุกขึ้นนั่ง หูตาที่งัวเงียกลับสว่าง เมื่อได้ยินเสียงเพลงลอยมาเหนือพื้นน้ำในบึง มันเป็นเสียงร้องของกะเหรี่ยงสาวคนนั้น เพลงที่ร้องก็เนื้อและทำนองเดียวกัน เพียงแต่คราวนี้แลไม่เห็นตัว และก็ไม่ใช่พระสอูผู้เคยร้องในเวลาละเมอ ข้าพเจ้าขนลุกเกลียวไปทั้งกาย เมื่อเสียงนั้นค่อยใกล้เข้ามา และใกล้เข้ามา แต่ก็ไม่สามารถจะมองเห็นตัว จนกระทั่งเกือบจะถึงกองไฟที่ข้าพเจ้านั่งผิงอยู่เมื่อสักครู่ จึงค่อยแผ่วลงและก็เงียบหายไป เช้าวันรุ่งขึ้น หลังจากหุงหาอาหารกินกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว กว่าจะขนสัมภาระลงแพใหญ่เสร็จ เวลาก็สว่าง เราออกแพในท่ามกลางม่านหมอกที่ยังปกคลุมพื้นน้ำอยู่ทั่วไป เราต้องอาศัยความชำนาญของพระสอูเท่านั้นสำหรับการเดินทางระยะนี้ สำหรับการเดินทางในระยะนี้ จนกระทั่งนาฬิกาข้อมือบอกเวลา 12 โมงตรง และแสงแดดที่เริ่มแรงกล้ากำจัดหมอกเหล่านั้นละลายหายไป เราผ่านจากบริเวณป่าอ้อและกอพงของบึงใหญ่ มาอยู่ในคอขอดตอนหนึ่ง ซึ่งกระนาบอยู่ด้วยป่าไผ่และไม้เบญจพรรณทั้งสองข้าง เราได้เห็นภูมิประเทศที่งามอีกแห่งหนึ่ง เพราะเป็นทุ่งหญ้าซึ่งยาวเหยียดสุดสายตา จนจรดเนินเขาเตี้ยๆเราเห็นช้างไหลโขลงลงกินน้ำอยู่ตามข้างตลิ่ง บางก็ยืนกำบังร่มเงาซึ่งมีอยู่ประปรายในทุ่งนั้น ไอ้งายาวตัวหนึ่ง ยืนตระหง่านมองดูเรานิ่งเฉยราวกับว่าไม่เคยเห็นคนจนตะเกิลคันมือยกไรเฟิลของแกขึ้นประทับบ่า หลิ่วตาแล้วก็ทำเสียง ปัง เข้าน้ำเต้าที่แสกหน้าพอดี เช่นนี้เราจะทำอย่างไรกันกับงาของมันละนาย นี่ตะเกิลก็เก็บไว้ฝากยายตะเกิลสิเมื่อเวลาฝันพร้อมกันน่ะ นายทหารเรืองแล้วก็เป็นสิอย่างเนี้ย พูดให้คิดถึงยายขึ้นมาคราวใด ตะเกิลมือไม้อ่อน อยากเดินเป็นหมาทุกที มีเมียตั้งสองคนไม่ได้อยู่ด้วยกัน มันจะไปสนุกอะไรล่ะนาย เวลายิ่งสายอากาศยิ่งร้อนอบอ้าวยิ่งขึ้น จนเราต้องหยุดพักหุงหาอาหารที่ยังเหลือติดอยู่ กินกันตามมีตามเกิดที่หาดทรายใต้เชิงเขาสูงแห่งหนึ่ง แล้วก็ออกแพต่อไป ขณะเดียวกัน ที่ราบทางขวามือนั้นก็ค่อยเปลี่ยนเป็นป่าสูงที่หนาแน่นไปด้วยต้นไม้ใหญ่ และผ่านเข้าปากลำธารหรือคลองเป็นต้นมา เรามองไม่เห็นผาเยตองอีกต่อไป อย่างไรก็ดีแก่งที่ตื้นหลายแห่ง ทำให้เป็นการแยกแก่การเป็นแพลูกบวบสองชั้น อันค่อนข้างใหญ่ของเราไม่ใช่น้อย จนกระทั่งบางคราวเราปรึกษากันว่า ควรจะแบ่งออกผูกเป็นแพเล็กๆจะสะดวกกว่า แต่พระสอูคนเดียวไม่เห็นด้วย พระสอูว่าถึงแพใหญ่หลายคนช่วยกันต่อ ดีกว่าแยกแพเป็นแพเล็กแพน้อยต่างคนก็ต่างไปนะนาย หากเกิดอะไรขึ้นมามันจะช่วยกันไม่ได้เหมือนอยู่รวมกันบนแพเดียวกันนะนาย พระสอูคิดว่าระยะทางต่อไปเนี้ย อาจจะมีอันตรายเกิดขึ้นงั้นหรือ ข้าพเจ้าสงสัย พระสอูไม่ได้ว่าอย่างนั้นนาย เสียงของพระสอูครึ้มๆจนร้อยเอกเรืองและข้าพเจ้าต้องหันไปมองตากันอีกครั้งด้วยความไม่ชอบกลเสียเลย แต่ก็ไม่ได้กล่าวอะไรออกไป ตลอดวันนั้นทั้งวัน นับแต่เช้าเป็นต้นมา ข้าพเจ้าอดรู้สึกใจไม่ได้ว่า ยิ่งใกล้ผาเยตองเข้าไปเพียงใด สีหน้าและกิริยาของพระสอูก็ดูแปลกไปเพียงนั้น มันอาจจะเกิดจากความตื่นเต้นของเขา และบางทีก็อาจจะเกิดจากความรู้สึกอย่างหนึ่งอย่างไร ที่รบเร้าอยู่ภายใน เพราะพระสอูผู้เคยสงบเสงี่ยมและเงียบเฉย กลับมีอาการกระสับกระส่าย ผลุดลุกผลุดนั่งไม่อยู่นิ่งนานๆในขณะเดียวกันก็พึมพำอยู่คนเดียวไม่ขาดปาก คืนวันนั้นของพระสอูใกล้เข้ามา เย็นวันนี้เราถึงผาเยตอง ต่อไปเราจะพบกันในเมืองลับแล ครับกำลังสนุกกันเลยนะครับ มาถึงตอนนี้ พระสอูได้ทำตัวน่าสงสัยมากยิ่งขึ้น เหมือนกับว่าพระสอูมีความลับอะไรบางอย่าง เรื่องราวต่อไปจะเป็นยังไงนั้น เอาไว้ติดตามตอนต่อไปในคลิปหน้าครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับฟังปักหมุดมาโดยตลอดครับ และขอขอบพระคุณสำหรับทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะครับที่ทุกๆท่านนั้นได้ให้เกียรติร่วมแสดงความคิดเห็นและติชมปักหมุดครับ คลิปนี้ปักหมุดก็ต้องลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ